เห็นไหมครับ เนี่ยครับบัวขาว เห็นบัวขาวพราวอยู่นะครับ มีทั้งดอกตูม ยามเช้าครับ บัวขาวบัวแดง ไม่ใช่บัวแดงหรอก บัวหลวงเขาเรียกบัวหลวงเนาะ แบบนี้เขาเรียกบัวหลวง ตอนสายๆสักหน่อย เนี่ยครับกำลังขึ้นดอก ประมาณนี้ครับ แล้วก็ทุ่งนาฝั่งนู้น เห็นนกไหมครับ นกหากินตามทุ่งครับ นู่นนกหากินนกกระเจ้า นกกระยาง นู่นชาวนามาตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าไปให้บัว เห็นบัวขาวพราวอยู่ ในลำคลองใช่ไหม เพราะว่ามันไม่ใช่บึงใหญ่ <laughs> ดอกใบบุพชาติสะอาดตา แม่เพลงนี้ <laughs> เก่าแก่คลาสสิกนะครับ เพลงโบราณที่ไพเราะยิ่ง นานเข้าก็เป็นเพลงไทยเดิมไปแล้วครับ เห็นบัวขาวพราวอยู่ อันนี้แหละครับบัวขาวพามาดูบัวขาว แล้วก็แถมด้วยบัวเนี่ย บัวหลวงนะครับ นู่นชาวนาเห็นนกไหมครับ เป็นฝูงเลยอยู่ฝั่งนู้นน่ะ ยกมือให้บินก็ไม่ยอมบิน จะดูว่าบินสวยไหม ไม่เป็นไร นกพวกนี้ผมดูบ่อยตอนที่เขาคาดนา